ครับ เห็นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย ปลายังครับ โอ้ ฮึ หืม หืม หลายมือแล้วครับผมขี่รถไกลเอ้าผมว่ามาถิ่มยังในนี่พวกนี้พุ่น ซึ่งแพมผัวแพมเผือดครับ มีหอดโถส้วมแมงบ่บาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพอกับเบาต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ <coughs> มื้อนี้ก็ มายามง่องน้ำกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง มองอูมองอูครับ จับข่าว เวลายามข่าวบนข่าวล่าง คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง อู้ อยู่ทางนอกน้ำยังแห้งอยู่ครับโอ้ย ตัวนี้เป็นมอง14ครับ ช่วงนี้ป้าก็บ่ค่อยถือปานใดครับพ่อแม่พี่น้องคือผมเว้าแล้วเนาะ ลงไปคลิปที่แล้วก็ เห็นปลากำหน่อยตัวหนึ่ง ลงก็ซื้อครับคิดฮอดคิดถึงกัน เขาเอิ้นได้เสือนอนกินคือผมเว้าแหละ ข้อตะวันล่างครับว่าแต่ปลามานี่ถือแน่นอนนะครับ <laughs> น้ำยังไหลแห้งครับ ครับ เห็นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย ปลายังครับ โอ้ปลาหมากบานครับ เออแต้มแรกแหกมันกันแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง เซตโคโลครับ ปลาหมากบานจากใต้ไว้แค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย มอง14ครับ เอ้า กำลังเห็นผลงานครับ โอ้ถึงมองขาด ขาดอยู่ถึงมองขาดพอดีครับ อ้าว เป็นการอยู่ดีครับ ส่วนลายปลาหมักบานเนี่ยครับมัน ถือ ส่วนลายอยากใต้ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นปลาใจเซาะ ปลาตระกูล ปลาโจก นะ อากาศหนาวๆโอ้ ใส่สวยอยู่ครับ อุ้ย อู้ ประมาณหอยซองอยู่แล้วครับใหญ่เติบ แต้มแรกแหกมันกันแล้วกันครับ อึบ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  กล่องตีทัวเด้อพ่อพี่น้องอย่างนั้นจังหน่อยครับ โอ้หมอกกะว่าสิรอดนะครับ หมอขาดพอดี <laughs> หลอดบ่วิด ใส่กล่องตีทัวครับพ่อพี่น้องเลย มันสบายนะครับปัญหามายามแล้วนี่มันบ่ยาก เอ้า สุดครับ เห็นหนึ่งตัว ปึ๊บ <coughs> สุดท้ายท้ายสุดครับพ่อแม่พี่น้อง มอง14ก็เห็น ปลาหมักบานตัวหนึ่ง มอง10ก็เห็นปลาตองหน่อยตัวหนึ่งตอนมาหันเนาะ เอาตอนสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเลย กำลังเริ่มเห็นหน้าปลาครับช่วง มือนี่ อึบ สุดท้ายท้ายสุด โอ้คือดำ เด้ สุด นั่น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  เห็นแล้วครับปลาปลากปลาปลาก ใส่หมอง10เอ้ากำลังเห็นหน้าปลาครับมันนี่ ปลาปากปุ่ม ใจเย็นเท่านั้นใจเย็น อ๋อก็ยังไข่อยู่เด้ครับ กำลังเริ่มเห็นครับ เอ้า เขาคักจังนั้นน่ะ โอ้ย พูดง่ายๆหนึ่งสิแต่มันยากแท้ เอ้า กำลังเริ่มเห็นครับพ่อแม่พี่น้อง วิถีชีวิตหากินลุ่มแม่น้ำโขงก็มาติดตามได้ครับทั้งช่องทาง YouTube นาเวียงแกอินดี้ครับ ปะปะ ปรับนะ โอ้ยจุด ปลาเริ่มถือประจัก ล้างคักๆก่อน กำลังเริ่มเห็นปลาครับกำลังเริ่มเห็นหนาปูหนาปลา ตอนสุดท้ายท้ายสุดพ่อแม่พี่น้องไอ้จนเสร็จจนซอยครับ หัวเห็นตัวเดียวเท่านี้ป่าวะ สุดดีๆแล้วบาน เอาอีกแล้วครับไปอีกกำครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยถือวางสุดพอดี อู้ตุ๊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  นั่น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 อู้ อ๋อ ปัดเพิ่นที่เขาครับ สองตัวครับตอนนี้ กันยังใครโอ้ตุ๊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 โอ้ตุ๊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  โอ้บัดอยู่ในน้ำคือบดีเนาะ ขึ้นเหือขึ้นยำใหญ่เท่าหนาเพิ่น เอาละดีครับพ่อพี่น้องมันก็ได้การได้เด้ในนี้ โอ้ นี่แหละครับขอดีเขามองอู้ อุ้มดีอุ้มดีอุ้มดี อุ้มดีแล้วก็ปลดยาก โอ้ถึงมองสุดคักอีหลี ปลามันคืออยากถึงมองสุดคักแต่ว่า เอาไอ้มอง14ก็เห็นมอง10ก็เห็นมันก็ไข่อยู่เด้ครับมันนี่ก็ดี เออ ไข่แน่ไข่แน่ ฮะ เขาเรื่องใดหัวหน้า อุ้มเนี่ยได้ เมื่อนั้นกันยาวๆครับกีนี้บ่ ถ่ายแบบเรียลไทม์นะครับ บ่ได้แต่งเสริมหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามมาคือยามครับได้คือได้และบ่ได้คือบ่ได้ครับตามความเป็นจริง บ่ตามกับประมาณนั้นนะครับ ฝากตอนคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิไข่แน่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยพอได้ยิ้มแหน่จักหน่อยครับ บ่เห็นมาหลายมื้อแล้ว มันปลดยากเด้เพิ่น อึ๊บนะฮะ โอ้มันพันอยู่นี่ อึ๊บ เขาคักปานนี้บ่ต้องใส่ดังตักเลยพี่น้องเอ้ย ข้อดี ของมองอู้ก็ประมาณนี้นะฮะ อ้าว เห็นหูออกแล้วบัด มันมาน้ำกันครับหมอนี่พี่น้อง โอ้ตัวหมอนี่ระวังนะครับหมอโอ้บ่ได้เอาหยังมาเลย เด่นดงขามเดี๋ยวมาเสือกเลยก็ครับ บ่ไว้ใจทางบ่วางใจเธอได้เนี่ย อึ๊บ จักแหละบ่ได้เตรียมหยังมาแต่ละมื้อคือบ่เห็นได้ ปลาอีก่ำปลาเพียปลากาแต่ละพื้นที่อื่นบ่คือกันครับ มาแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเอ้า ปัญหานั้นจะไปสรุปผลงานเหมือนกันครับ บ่ตามเขาแปลงมองนะครับ มัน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  ปึ๊บ มื้อนี้ก็โอเคอยู่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มีปลากำปลาบักบานครับ ปลาตอง ฮะ เริ่มสีไข่แน่ครับมื้อนี้ ปลาปาก กำลังเริ่มเห็นมื้อนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จักสิแม่นตัวละจักโลจังใดก็ขึ้น ไป ลุ้นกับบ่าวต่ำไปสั่งอยู่เทิงกันแล้วกันครับว่ามันสิจักโล ก็ ถือว่ามันๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากตอนคือเก่าครับกินฮอดคิดถึงคู่สู่คนครับ บรรยากาศน้ำกำลังเริ่มลงครับ ถ้าลุ้นนำบ่าวต่ำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหาถุงมาใส่ก่อนครับบ่ได้เอาแยงบ่ได้เอาหยังลงมาแล้วแต่ละมื้อบ่เห็นมันถือจักเทื่อเนาะ กำลังเห็นมื้อนี้ครับปึ๊บ หลายคนก็ถามหาหัวหน้าน้อยหัวหน้าน้อยเพิ่น ช่วงนี้ ท่านเลยลงมองครับมาหันกับข้าเกี่ยวเขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอา จะได้ขึ้นไปลุ้นนำ บ่าวต่ำ อยู่เทิงกันแล้วกันครับ โอ้จุด อ้าวบาดนี้มาฮอดร้านส่งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ร้านส่งไงร้านซื้อโอ้ยบอกไปตัวทีบ <laughs> ร้านเมียคนสอบหาไส้แนวครับ คนสอบหาไส้แนวครับสองคนเนาะ ฝากไปติดตามกันนะครับ 2 โลครึ่งเลย ปลาอีกำ2 โลครึ่ง ปลาเอ้ยโมเมน ปลาหมักบานโย่คือบอกพี่บอกถึงเหรอปลาอีกำกำลังขึ้นครับ
คือตื่นเต้นแท้
ปลาอีกำโลครึ่งครับ มันกำลังได้มือแรกเลย
วะ
อันนี้ด้วยสะ
อันนี้ปลาป่า
เอาน้ำกันหรือเปล่า
ปลาป่าข้าวปลาตองใส่รถ ยังบ่ตายเว้ย
ย่างเนี่ย 7 ขีด <laughs> โอเคครับมื้อนี้ ปลายังหลายอยู่
มันจะปลาบักบานเลย
กำลังเห็นปลายังเนี่ย เห็นยับปลายังก็
จะปลาอันตัวเคี้ยวนั่นแหละ ปลาบักบาน
อ๋อ
ปลาอื่นบ่ได้นะเขาพักมือ
คล้ายๆว่า ช่วงนี้คันมองไลฟ์ก็ได้แต่ปลาบักบานเนาะ
อืม
แต่ยังไข่อยู่ นี่ครับในทางเพิ่น เบิ่งปลาเฮากัน โอ้ยบากบานดีๆปลามองไหลครับบ่เอ้ย
แม่ มองไหลมองสัตว์
หนึ่งในหันตรงนี้ของเฮาครับปั๊บนะ โอเคครับ เรียบร้อย รับเงิน
รับทรัพย์
รับทรัพย์ขอบคุณครับโอ้ก็ยังใครก็บ่หานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้มันได้ประกำหลายๆเด้อมื้อหน้าปลานางนำบาดนี่ ไปครับ เอาช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ขายปลาครับ ทางเข้าบ้านนาเวียงแกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมมาผมก็เห็นหลายเทื่อเลย คลิปนี้ก็ขอฝากกันเลยครับ ใครที่ได้ชมคลิปก็ เบิ่งนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เอาขยะมาถิ่มครับเบิ่ง โอ้ยผมก็ยังงงอยู่มาถิ่มใส่ปากทางเข้าบ้านครับอีหลีครับผู้ จนสุดนั่น มันบ่แม่นแนวเด้ครับพ่อแม่พี่น้องสิมาถิ่ม สะทรายนั่นนี่เนาะ บ้านผมกับ มีหยังก็ช่วยกันพัฒนาตลอดครับแต่ว่ามาเห็นเศษกระดาษเนี่ยโอ้ยใจอ่อนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากไปถึงคนที่ทิ้งกันแล้วกันครับ กระถิ่มทั้งขยะเขาก็มีอยู่แล้วว่าหัวหน้าเอ้ยมาถิ่มหยังในนี่ อันนี้ก็ มันคล้ายๆว่ามันบ่งบอกถึง จิตสำนึกนะพ่อแม่พี่น้องต่อสังคมเฮาเนาะ อันนี้ก็ บ่าวตั้มก็ ฝากทิ้งท้ายกันแล้วกันครับ คนใดฮู้ตัวว่าสิเฮ็ดแนวนี้ อย่าเฮ็ดเป็นเด็ดขาดครับพ่อแม่พี่น้อง หลายมื้อแล้วครับผมขี่รถไกลเอ้าผมว่ามาถิ่มหยังในนี่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เทิงแพมผอกแพมเพิดครับ มีฮอดโถส้วมแม่งบ่บาดนี่ บ้านกูมีอยู่บ่ต้องเอามาให้ก็ได้ เบิ่งแหน่ครับ เต็มเอาของมาถิ่มใส่ผมยังฮู้อยู่ บ้านเขาพัฒนาแล้วครับบ้านนาเวียงแก บ่ต้องเอาหยังมาถิ่มใส่นั่นนี่ดอกครับ อันนี้ก็ฝากไปถึงนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนที่มาถิ่มบ่ว่าสิอยู่ไสส่วนหลายออกมาแต่ในเมืองครับผมบอกเลย มาถิ่มนั่นนี่มันบ่แม่นแนวครับ โอ้ย มันบ่งบอกถึง ความรับผิดชอบต่อสังคมครับจิตสาธารณะเป็นหยังก็บ่มีแล้วนี่เอ้า จั่งใดก็ฝากเตือนครับส่งท้ายคลิปมื้อนี้ มันบ่แม่นแนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ้านเฮาบ่แน่พู้มีแต่ขยะย้ายเข้ามามันว่าบ้านร้างบ่ ผมละถ่ายลง YouTube ตลอดครับปากทางเข้าบ้านมาเห็นแล้วโอ้ย บ่คักปานใดครับ ฝากไปถึงคนที่มาถิ่มกันแล้วกันครับบ่ต้องเอามาให้กูครับพู้นไปถิ่มลง เทศบาลมันก็มีหม้องถิ่มขยะอยู่ครับอย่าเอาออกมาเฮ็ดมาง่ายนี่ครับเอ้าจั่งใดฝากไว้ครับนี่แหละครับคนเฮา นิสัยมักง่ายสิเป็นอันนี้เนาะเอาบ่ต่ำก็ฝากบ่ได้ว่าใส่ไผครับอันนี้คือว่าแบบ มันเห็นมันสกปรกนะครับเอ้า ลาไปส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับขอบคุณครับสำบายดี